สวัสดียามเย็นครับพี่น้องวันนี้ก็
อ่ะตั้งที่
ได้ให้
อะไรอ่ะ
ได้เอาเพนียด
อะไรอ่ะ
บ่วงมาให้อาจารย์ทูล
โอ้
ปืนปืน
ปืน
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 ปืนปืนมาทำลองดูครับพี่น้อง
ปืน ปืนดูนี่
ให้มาดูว่า
ดูนี่ป๊าป๊า
อันนี้มันใหญ่เกินไปครับพี่น้องมันพกพายาก
พ่อดูนี่ พ่อ พ่อ
ให้อาจารย์ทูลมาดูกลไกครับ
พ่อ
ท่านนี่ก็พอแล้วมั้ง
พ่อ พ่อดูนี่ พ่อ
ของอาจารย์ท่านหนึ่งแล้วทั้งสมุดนั่นเราหน่อยได้ซ้ำนี่เด้
โอ้
เราไปใส่ยาวเด้นี่กับซ้ำนี่เองเด้
เออสำนีก็พอแล้วนี่พอเหยียบนะไม่ได้เห็นอย่างนี้
อืม เนี่ย อันเด้
อันนี้
นี่เด้มันนี่เด้ล็อกนี่เด้ อันนี้เป็นพเนียดใบใหม่ครับเสร็จแล้วสิ้นเดือนได้เทสครับพี่น้องอันนี้มานี่
เอาไว้คนนี้คอยเอาไปที่พ่อไป
นะ
เฮ็ดยากอยู่
บอนี่เอาไว้นี่ก่อน อันนี้นี่มีกลไกเป็นสีเด้อ นี่นี่ใส่เบิ้งเออ มานี่ปั๊บ อันนี้
อ๋อ
ดึงอันนี้ลงไปล่างคือเอา
ฮะ
นี่ดึงไปล่าง
มาก่อน
แมน
พอระวังตาด้วยล่ะ เดี๋ยวยังไม่ต้อง เปิดก่อน เอาเด้อ
ปุ๊บ นี่ยงสีแล้วจะให้มันของกันจะให้หมุนนะ
อ่ะ โอ้ยดิ
อืมให้มันดูเส้นไผเส้นมัน
อ่ะติดอยู่พันสายไฟดิ
อืม
อ๋อ
พันเถเขาไม่ได้พันเถ
ไม่
โอ้มันดีลง
เป็น
เดี๋ยวมันดีลง
บทเกี่ยวที่นี่แหละอาจารย์วิทย์ว่าเราหากลไกมันบวงดีพอพอ มันแบบนี้แหละ แม่ <laughs> มันหมดอาจารย์
อ่ะ
มันหมดออกมาตัวนี้
มันบวชเหรอ
เดี๋ยวเพิ่งอยู่นี่ละมันพอดีตัวขึ้นมาตั้งไว้ก่อน โอ้ยยันคือเถอะเนี่ย
อ๋อติดมันจะของอะไร
มันขาดคือพวกไก่นี่แหละ
อ๋ออ๋อนั่นมันต้องเอาที่
มันตักไปอยู่
เอาเอาอย่างอื่นไม่ได้สิ
ได้แล้วแต่ลวดน้อยก็ได้ลวดของ
เออ ของสิ
ศูนย์จุดอะไรเห็นน้อยๆนะ
เออยึดแปดนะ
เออ
เดี๋ยวมันก็ล่มทั่วเลยมันมาอยู่โตเนาะ
แม่นอันนี้
ดีๆยัง
อันนี้ลวดมันเป็นลวดอย่างบุลวดที่สี่บ่ นี่ใส่ เฮ็ดไอ้ตัว
นี่เฮ็ดงามซื้อดิ
ของเข็มเล็กนะ นะ
เฮ็ดงามไม่ซื้อ
แม่นนี่ดักมานี่สิ นี่เดี๋ยวอันนี้มาไป
โอ้เฮ็ด นี่ข้ามไปซื้อ
แม่นคำว่านี่สิ นี่เด้ออึ๊บพอดี ปั๊บ แล้ว นี่ดึงมาหูที่นี่ก็ยุ่งที่แล้ว
มันปิดไปเลยดิ
แม่นจะทำมันละนี่นี่แหละอาจารย์วิทย์หากลไกดีดบ่พอเอาดึงลงพี่
อืม
ป้าไปงานต่อป้าเสร็จยัง
ยัง ทุกคนก็ไม่เป็นอย่างนี้
มาดูครับพี่น้องเพนียดเถรเปิดประทุนครับ
รอๆนี่นะ
ฮะ
มันจะทุบนี่ครับ
เป็นที่เสร็จเรียบร้อยครับผม แต่นกต่อยังไม่เป็นงานเลยครับพี่น้อง <laughs> อ่าเปิดประทุนได้นะครับใบนี้ของอาจารย์ทูลเสร็จแล้วครับ นี่ครับผมตัวนี้ก็ เวลาไปต่อ เราก็ใส่กระโจมไปได้ครับพี่น้องกระโจมแบบนี้ครับใส่กระโจมแบบนี้ครับผม เสร็จครับ เอาครับพี่น้องสวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้ก็ได้แวะมาหาอาจารย์ทูลมาดูเพนียด อ่าเถนสองหน้าเปิดประทุนได้ครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ถอด ประทุนนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้ลงสีลงอะไรครับ นี่ก็เป็น เวลาไปเราก็ถอดได้ครับ เวลาไปใส่เราก็ค่อยถอดออกครับผม นี่ครับ ถอดได้หมดนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ถอดได้ครับ สลักก็ถอดได้ อ้าวเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูครับผม นี่ครับ เดี๋ยวถอดให้ดูแบบเรียวๆเลยครับพี่น้อง แบบเรียวๆ
แล้วก็ทำอะไรอีกอ่ะ
นี่ครับ
เฮ้ยตอบไม่ได้ป๊าป๊าไม่ให้ตอบ เฮ้ย
ก็ ไม่ถอดยังไง
ให้ดึง
ถอดอย่างนี้นะดึงใช่ไหม
ใช่
อ๋อถอดอย่างนี้ดึงอย่างนี้
ดึงไม่ใช่ไม่ใช่ตามแบบนี้นะดึงแบบนี้
อ๋อดึงเอา อืมนี่ครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นสองท่อนครับ พกพาไปได้เลยครับนี่ครับผม เสร็จเรียบร้อย ก็จะเป็นอย่างนี้คอนก็ถอดได้ครับพี่น้อง คอนก็ถอดได้หมดครับ นี่ครับพี่น้อง เหลือแต่จ้อนร่อนอย่างนี้เลยครับผม ท่านใดสนใจก็สั่งอาจารย์ทูลได้นะครับ นี่ครับผม เหลือแค่นี้แหละพี่น้อง ได้การเลยครับ
พ่อโบ
ครับผม
ทำแบบไหนอ่ะ
นี่ไง
ไม่ใช่แบบนี้เอามือใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปใส่ยังไง
ใช่ แบบนี้แหละ
อ๋อนี่ครับพี่น้อง ก็เหลือจ้อนร่อนอย่างนี้เลยครับผม
นี่แหละจับสองมือนั่นแหละ
ก็เดี๋ยวจับประกอบ ก็จะประกอบดูครับเดี๋ยวเอากล้องก็นั้นหน่อยพี่น้อง
ทำได้ไหมหรือเปล่า
ทำได้
ได้หรือเปล่า
ทำได้
ได้หรือเปล่า
ทำได้
<laughs> เสียงแหบมากเลยอะ
อืมทำได้ นี่ครับอันดับแรกเราก็ใส่คอนก่อน ใส่คอนหรือใส่ชานก่อนก็ได้ครับได้หมดครับ
ได้ได้อะไรก็ได้ใส่ช้อนแล้วก็ใส่น้ำ
ครับผม อืม นี่ครับ
ตั้งขวดน้ำได้เหรอ
ง่ายๆครับพี่น้องไม่ยาก
ขอสีเขียวหน่อยแล้วกัน
นี่ครับ
วงวิง ขอวงวิงหน่อยนะ ขอสีตาไหลเยอะ ขอหน่อยจ้า
เดี๋ยวสลักนิดเดี๋ยวเชือกมัดอีกทีหนึ่ง
ผมหลายสี
อืม
มีสีใดก็ได้ มีสีเยอะ
สีเยอะ
ไป อยากจะวาดเสื้อก่อนเสื้อสีอะไรก็ได้ สีขอสีนี้แล้วกันนะจัง สีม่วงต่อไปสีม่วงนะ
อืม
ทุกคน
นี่ลูก
ขี้นก
นี่ครับเรียบร้อยครับพี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอ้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  หลุดแล้ว
<laughs> ตกเลยอ่ะ อืม
ตรงนี้ก็คอนเป็นสปริงดัน
การแสดงนะ
เป็นสปริงดันไว้นะครับพี่น้อง เป็นสปริงดัน เป็นสปริงดันคอน
ป้าบอกว่าอย่าซนนะ
อืม
ป้าป้าจะไปต่ออันนั้นน่ะ
แต่ป้าจะไปต่ออะไรอ่ะ
ต่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะป้าพูดอะไรก็ไม่รู้ต่ออันนั้นน่ะ
อืม
หนูไม่
หนูไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ หนูไม่รู้อ่ะ
อืม นี่ครับพี่น้องเป็นที่เรียบร้อยครับ
ผสมสีเลย
เพนียดเถรเปิดประทุน
เนี่ยวะ
นี่ครับพี่น้องสวยๆงามๆครับ เสร็จครับ เดี๋ยวโต๊ะมันเล็กไปพี่น้องเอาวางไว้พื้นเนี่ยดูเลยครับ นี่ครับผม นี่ครับเพนียดเถรเปิดประทุน
ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ก็เคียงใบปอไงตัวเล็ก ครับผมเอาครับผม เดี๋ยวรออาจารย์ทูลมาเดี๋ยวจะถามราคาว่าอาจารย์ทูลจะ
คุณ
เท่าไหร่ครับใบนี้